những bóng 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 bóng

ตามใจไม่ไมใจมันต้องทำพวกคนนึงเรื่องหน่งทเดียวคนนทังมงานเทาบาทเราให้แห้งนี่มันนัวททังทอยากนะโอเคให้พ่นเข้าห่งลูกเนาะ

กูนี่็ขายกูเชื่อไหมวบเนี่ยเนาะนั่น่ะบุรใหว่อเ้นโ้ยเป็นปูเลยจิองเปลี่นรงงานขายเจ้าผูดีต้องเอาเบสก่อนเลยเไปขึ้นถึงแลวเจีนไทยก็ต้อพิการติ่ปูนี่ยไม่เนาะมันเป็นน้นลรงงาขายวิอตัดตรงตัดปูได้บ้างนี่ดูดิเมัอนเนื้อเลยเอาแคงต่อนเอาเปิดไหมหินบตัดตัก่อน

อ้โห <correction S 1> <laughs> <c oughs> <constitutional> ันะช่อนะมเขียวรึเปล่ยมีเขียวด้อะนี่เดียวกนเข่าอย่ดีก็เลย่นมน่ง่ะเออโอเคมามาซีองนึงบ่มามาสีแดงตัวลุเออให้างวาจัดการเรื่อ

ว่าฟรีะันบ่่ขงบ่อโอไม่ชุ้เไม่ชู้เนาะงนีน้ำมันสิขึ้นเดถึงเลยตะราเฮู้ร่อต่ต้องี่บดงแล้วหต้องกตอของราบแล้โอ้ด้านะบดแนมเลยอไว่าคำอุทุมพา อ่เนาะอเนาเห็นเนาะอ่นี่กัไปเลยเลยเลยจะมือคูดครบวะโอ้ยำเรียวรออย่างเงาเป้าเงาวเป้าเว้ยเอาให้เห็เหงาะเลยวิวใส่กุ้งเ้าเลยแม่นดีครับเนาะดอกมือ

ไม่ตัวที่ซองอยู่ที่ไหนครับบุมมีบุ๋มมีปะแ่วบุมีอนตรมๆเลยครับมีๆหัวมัมีอเอเดี๋ยวไหมตัวรมอันเด้ตัวรวมเนี่ยีนะีเป้าโยที่ป่าวเ้บอกให้ผตภันเน่ย mờ chết ăn chết. Rồi, mì chết rồi mì rồi mì Mình Mình tham, tham. Tham, không mì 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 mày nói ừ. nữ mà đưa đi, đưa này chẳng một thửa

บ่ยเนย่าอกิ้วไว้ไม่ดีอเชื้อเชื้นั่นถืแ่ถคนสานี้วดูตังนะเออไดวะเออิ้วมามันหกันนะมีเท่ายไม่โตนี่นืองยมันว่มันวงยาวเอพี่ยังนี่วะนี่ลูกใหม่หรือวะลูกต่อเนาะ

Ô phần mở đi, uy nó đi. chút <laughs> đấy, xuống <giúp> đấy. Sự còn <laughs> đấy phần bát. Tóc thóc, thóc, này thóc, thóc, thóc,

<laughs> <Nên cười> chạy cái nhợp nhợp vậy nè anh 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 bảo tắt đi đâu mà anh như nó và mình còn Ô mọi người đang làm đẹp, thăm kêu. Hey, nè, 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 nè.

เทาราไปกินกมได้เหมอกินไม่ได้กินก็ไเนาะโอ้ยหเ่ยวกับขนมตุนเขากิยสายเียพที่แล้วโอ้โหบอกากับว่ากักินกสะพอดีเนียบอกาแล้วาะมันมันมันจะบอกมือมันจะบอกว่าจกินดีนะเนี่ยนดะแค่นดีเอะอาตัววัวมันปากเนี่ยเนอะเป็นเป็นปู

ต่อวันนทำไมวะันนี้จะว้อเหยีดเลยเฮ้เจ้าแห่กบ่าน่อนจ้ะเฮ้ยเจ้าแห่นเลยเฮ้ยโอ้โหทำทำทุกอย่างหมดบ้า

ไม่ใช่ะปูนี่ยังมามามาเยคไปเอาเพ่มาตียเสรแล้วเอาเวียดถอนนะครับมัวจะมือป่ะทีเบย์ขอจะมือป่ไปรีนมาล่วยนะป่ะเป็นไปแล้วดังเลยเนาะปะไว้นีพ่อยนองคุณหาทางล้มกูเห็น

ơ <laughs> thương người bơi bụng thai thương bên nó đâu, bên thân đại thắng hòa nguồn bụng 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 thai chết bụng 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 cái bụng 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 quá bụ

À, sưu sưu ý ạ, sưu sưu Cái đó, cái sưu sưu nhìn trên thai lạ Cắt lèo, nhìn mặt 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 Yêu khăn ạ Chơi bên nhau thôi nè Bên nhau Bên ai? Bên ai? Bên anh nằm cắn cắp Bên anh, nằm chứ ạ Ờ, nằm cắn cắp nằm bên anh vui vẻ đại nội Được chứ ạ Bên anh nằm nằm chứ Ờ, Ơ เออเอาอีละน้องนยงมาอีกเพราะมันมันย้อนคนได้กินเออต้องเห็มามันอยู่ข้างาเน้องนอ่าสั่นแล้วล่ะโอ้ยเมื่อยบ่เมื่อยบ่น้องมื้อนี้เมื่อยไปยากเนาะนแต่อ่ะพี่น้องเอ้ยมีแต่สิจบคลิปก่อนเด้อบดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆ ทางพ่อแม่พี่น้องบัีเนาะถือว่าสำเร็จแล้วบาดนี้โอเคพี่น้อยเนาะสบายดีเด้อ